ณดินแดนอันไกลแสนไกล เหล่าเทเลทับบี้ออกมาวิ่งเล่น
1
1
2
2
3
3
4
4
Teletubbies.
ถึงเวลาสนุกแล้วสิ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 
Tinky Winky,
Tinky Winky,
Dipsy, La La,
La La,
Po, Teletubbies,
Teletubbies.
Say hello. Tinky Winky, Dipsy, La La, Po, Teletubbies,
Teletubbies, big hug.
<laughs>
เอ๊ะ
อ้าวเทเลทับบี้หายไปไหนแล้วล่ะ
Tinky Winky, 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 Tinky Winky.
ทิงกี้วิงกี้ทิงกี้วิงกี้ เอะโอ เอะโอ
เอ้ย
เอะโอ
<laughs>
ทิงกี้วิงกี้
ลาล่า พอ
อ๋อดิปซี่
ดิปซี่
เอะโอ
เอะ
เอะโอ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
เอะโอ
สวัสดี
เอะโอ
วันนี้จะทำความสะอาดรองเท้าของครอบครัวกันค่ะ ตามหนูมาสิคะ ขัดรองเท้ากัน หนูแคลวค่ะ ส่วนนี้น้องชายหนูชื่อโจนส์ค่ะ
นี่รองเท้าผมครับ นี่รองเท้าผมครับ
นี่รองเท้าหนูค่ะ
นี่รองเท้าพี่สาวผมครับ
นี่รองเท้าแม่ค่ะ
นี่รองเท้าพ่อครับ
นี่คือกล่องที่ขัดรองเท้า หนูเลือกครีมขัดสีแดงค่ะ เอามาขัดรองเท้าสีแดงของหนู แล้วเราก็จะขัดเอาตรงเนื้อครีมออกค่ะ ส่วนนี้เป็นผ้าที่เช็ด แล้วก็ขัดรองเท้าให้ขึ้นเงา หนูจะใส่รองเท้าคู่นี้ไปโรงเรียนค่ะ นี่รองเท้าของหนูเสร็จแล้วค่ะ รองเท้าของพ่อใหญ่ที่สุดในบ้านเลย หนูจะทำความสะอาดรองเท้าของพ่อค่ะ หนูชอบทำความสะอาดรองเท้า เริ่มสะอาดแล้วค่ะ นี่รองเท้าของโจนส์ ตรงนี้เป็นส่วนของหัวแม่เท้าค่ะ โจนส์รองเท้าเสร็จแล้ว <laughs> รองเท้าของทุกคนในครอบครัวเงางามแล้วล่ะค่ะ
บ๊ายบาย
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 บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเอา
มา เอาอีกเอา
เอา อีก เอา
อีกเอาอีกเอา
อีกเอาอีกเอา
อีก
อีก
สวัสดี
เย้
เย้
สวัสดี วันนี้จะทำความสะอาดรองเท้าของครอบครัวกันค่ะ ตามหนูมาสิคะ ขัดรองเท้ากัน หนูแคลวค่ะ ส่วนนี้น้องชายหนูชื่อโจนส์ค่ะ ไปเร็ว
นี่รองเท้าผมครับ นี่รองเท้าผมครับ
นี่รองเท้าหนูค่ะ
นี่รองเท้าพี่สาวผมครับ
นี่รองเท้าแม่ค่ะ
นี่รองเท้าพ่อครับ
นี่คือกล่องที่ขัดรองเท้า หนูเลือกครีมขัดสีแดงค่ะ เอามาขัดรองเท้าสีแดงของหนู แล้วเราก็จะขัดเอาตรงเนื้อครีมออกค่ะ ส่วนนี้เป็นผ้าที่เช็ด แล้วก็ขัดรองเท้าให้ขึ้นเงา หนูจะใส่รองเท้าคู่นี้ไปโรงเรียนค่ะ นี่รองเท้าของหนูเสร็จแล้วค่ะ รองเท้าของพ่อใหญ่ที่สุดในบ้านเลย หนูจะทำความสะอาดรองเท้าของพ่อค่ะ หนูชอบทำความสะอาดรองเท้า เริ่มสะอาดแล้วค่ะ นี่รองเท้าของโจนส์ ตรงนี้เป็นส่วนของหัวแม่เท้าค่ะ โจนส์รองเท้าเสร็จแล้ว <laughs> รองเท้าของทุกคนในครอบครัวเงางามแล้วล่ะค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
วันหนึ่งณดินแดนเทเลทับบี้ มีอะไรสักอย่างปรากฏขึ้นมาในที่แสนไกล
ทิงกี้วิงกี้ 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 เอะโอ โอ้ อะไรนะ อะไรอ่ะ งู อะไรเอ่ย
มันคือพรม
ฮะ พรมเหรอ
พรมนี้สวยจังเลย
พรมสวยจัง
ทิงกี้วิงกี้ลองเดินบนพรมดูนะ
ทิงกี้วิงกี้เดินบนพรม เอะโอ ทิงกี้วิงกี้เดินบนพรม เอะโอ ทิงกี้วิงกี้เดินบนพรม ทิงกี้วิงกี้เดินบนพรม เอะโอ กี้วิงกี้ทิงกี้วิงกี้
ทิงกี้วิงกี้ชอบเดินบนพรมมาก
ทิงกี้วิงกี้เดินบนพรม
โอ้ตายแล้ว ดูนั่นสิ เท้าของทิงกี้วิงกี้ทำให้พรมเลอะเทอะหมดแล้ว
เอ๊ะโอ
โอ้ตายแล้ว ตอนนี้พรมเลอะเทอะไปหมดแล้ว
โอ้เลอะเทอะหมดเลย
พรมเลอะเทอะหมดเลย
พรมเละหมดเลยเอ๊ะโอ
ทิงกี้วิงกี้คิดว่าจะทำยังไงดี ทิงกี้วิงกี้ร้องเพลงพิเศษ
ทิงกี้วิงกี้เพลงพิเศษ ทิงกี้วิงกี้ทิงกี้วิงกี้ทิงกี้วิงกี้ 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 วี
พรมสะอาดหมดจดแล้ว
สะอาดแล้ว
พรมสะอาดจริงๆเลย
พรมสะอาด
ดับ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 เอโอ
เอโอดิปซี่
เอโอทิงกี้วิงกี้
โอ้
เอโอทิงกี้วิงกี้
เอโอดิปซี่
อะไรนะ
พรมไง
ผมเหรอ
พรม
อ๋อผม
ดิปซี่อยากเดินบนพรมบ้าง
ดิปซี่เดินบนพรม
ดิปซี่เดินบนพรม
ดูนั่นสิ เท้าดิปซี่สกปรกอยู่นะ
เท้าดิปซี่สกปรก
ดิปซี่ห้ามเดินบนพรมทั้งที่เท้าสกปรกนะ ดิปซี่ไปย่ำโคลนมา
เอ๊ะเอ๊ะโอ
ดิปซี่เดินบนพรม ดิปซี่พรมพรม ดิปซี่พรมพรม
อ๋อ โถเอ๊ะโอ เอ๊ะโอ
ดิปซี่พรมพรม ดิปซี่พรมพรม
ฮะ เอ๊ะโอ พรมหาย
ดิปซี่พรมพรม ดิปซี่พรมพรม พรมเฮ้ยอึ๊บอะเฮ้ยอะ
พรมหาย
แล้วพรม ก็หายไป
โอ้โถ โอ้ หายไป หายไป โอ้กันนะ โอ้กัน โอ้กัน โอ้กันโอ้กัน โอ้กัน
เทเลทับบี้รักกันมากๆเลย
โอ้กันนะ
หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ
อ๋อไม่
จะเล่น
ไม่เอา
เล่น
บายบายทิงกี้วิงกี้
บายบาย
บายบายดิปซี่
บายบาย
บายบายลาล่า
บายบาย
บายบายโพ
บายบาย จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
ไม่
ไม่
บายบายทิงกี้วิงกี้
บายบาย
บายบายดิปซี่
บายบาย
บายบายลาล่า
บาย
บายบายโพ
ตะวันลับขอบฟ้า เทเลทับบี้บอกลาบายบาย
บายบาย บายบาย
บายบาย
บายบาย บายบาย